เมนูนี้จะผสานความหอมกลมกล่อมของตัวนมคาราเมล มีช็อตมัทฉะ top ด้วยวิปปิ้งครีมครับ ซึ่งเมนูนี้มีชื่อว่าครีมมี่คาราเมลมัทฉะนั่นเอง เรามาเริ่มจากส่วนประกอบเลยครับ อย่างแรกครับก็คือผงมัทฉะ Original Green Tea แบบนี้ครับ ตัวนี้เป็นตัว pure มัทฉะเนาะ น้ำร้อน สี่สิบมิลลิลิตร ครับ นมสดพาสเจอร์ไลซ์แล้วก็มีเป็นวิปครีม ซอสคาราเมลนะครับ ผงมัทฉะสำหรับตกแต่งครับ แล้วก็มีไซรัปคาราเมลครับ ซึ่งต้องบอกว่าทุกอย่างเนี่ยเป็นส่วนประกอบที่หาได้ตามร้านคาเฟ่ของเราอยู่แล้ว ฉะนั้นมา create เมนูใหม่ไปพร้อมกันเลยครับ ขั้นตอนแรกครับเราใส่น้ำร้อนไปก่อนเนาะประมาณ สี่สิบมิลลิลิตร ครับ อันนี้เนาะแล้วก็ใช้ผงมัทฉะประมาณ สอง ช้อนนะครับ เฉลี่ยแล้วเนี่ยช้อนหนึ่งประมาณ สองถึงสาม กรัมนะครับ ฉะนั้นถ้าเกิดเรามีตาชั่งก็สามารถชั่งได้ ใช้ประมาณ ห้าถึงหก กรัมครับ เสร็จแล้วก็คนครับ พอคนสักพักเนาะเราจะได้ตัวช็อตมัทฉะครับที่ละลายดีแล้ว อันนี้เราจะพักเอาไว้ก่อนเนาะ เรามาเตรียมในส่วนของนมที่เป็น base ของคาราเมลดีกว่าครับ มาลองดูฮะ เราก็ใส่นมครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร เนาะ อันนี้เป็นนมสดยี่ห้อใดก็ได้นะครับที่เราชอบใช้ไซรัปคาราเมลครับ ยี่สิบมิลลิลิตร ครับ ใส่ไปเลย แล้วก็คนให้ตัวนมกับคาราเมลเข้ากันครับ เสร็จแล้วเราจะมาประกอบเครื่องดื่มครับ เตรียมแก้วคาเฟ่ สิบหก ออนซ์ ก็ใช้แก้วแบบนี้เนาะ หลังจากนั้นเนี่ยเราจะมาตกแต่งแก้วเครื่องดื่มก่อนทุกคน นี่ครับ คือ feeling ของการดื่มเมนูนี้มันจะผสานความเข้ากันระหว่างตัวความเป็นคาราเมลครับ แล้วก็มัทฉะ ซึ่งโดยปกติเนี่ยก็ยังไม่ค่อยมีคนทำเยอะเนาะ แต่ว่าพอเอามาลองทำแล้วเนี่ยมันดีมากครับ มันอร่อยมากจริงๆ นี่ฮะ ใส่น้ำแข็งลงไปครับแบบนี้ แล้วก็เทตัวนมคาราเมลของเราลงไปเนาะ ถ้าเกิดใครเนี่ยรู้สึกว่า ยี่สิบมิลลิลิตร มันมากเกินไปหรือมันหวานไปก็สามารถลดลงเหลือ สิบห้า หรือ สิบมิลลิลิตร ได้ครับ แต่ว่ารสชาติแล้วก็กลิ่นเนี่ยมันจะ drop ลงด้วยเนาะ ต่อไปก็ราดตัวช็อตมัทฉะเราลงไปได้เลยครับ แบบนี้ ค่อยๆเทลงไปนะครับ นี่ มันก็จะลอยอยู่ข้างบนครับ หลังจากนั้นก็จะมาตกแต่งด้วยวิปปิ้งครีมครับทุกคน เราก็สามารถบีบลงไปได้เลย นี่ หลังจากที่เราตกแต่งด้วยวิปครีมเสร็จแล้วครับ ก็โรยด้วยผงมัทฉะ powder ครับ อันนี้คือไม่ต้องเยอะเนาะ นี่ฮะ โอเค ส่วนใครครับจะราดคาราเมลตกแต่งด้วยก็ได้ แต่ผมมองว่ามันจะมีความหวานของตัวข้างแก้วแล้วก็เครื่องดื่มแล้ว ฉะนั้นให้ข้างบนเนี่ยมันดู light ๆหน่อยแล้วกันครับ จะได้ดื่มแล้วมันโอเคเนาะ เรามาเริ่มชิมดีกว่าว่าแก้วนี้รสชาติจะเป็นยังไงครับ ต้องบอกว่ามันมี feeling ของความแบบ creamy มากๆเลยตัวนมแล้วก็มัทฉะที่มันเข้ากันครับ มีความอร่อย มีความหอมคาราเมลครับ แต่ไม่ได้แบบหวานโดดเนาะ แล้วก็มีตัวมัทฉะนี่แหละที่มันเป็นแบบความขมนะครับ ความเข้มที่มาตัดที่ลงตัวมากระหว่างคาราเมลและตัวมัทฉะครับ ซึ่งแก้วนี้เอาไปทำตามคาเฟ่ได้เลยเนาะ ผมมองว่ารสชาติเต็มสิบเลยครับ และใครครับที่ชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ครับ แจกสูตรเครื่องดื่ม แล้วก็มีความรู้ต่างๆครับ ติดตามรายการ Easy Coffee จาก WorldwideCoffee โดยการกดไลค์ครับกด Subscribe จะได้ไม่พลาดทุกคลิปใหม่ๆ แล้วก็เจอกันใน อี พี หน้า สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับทุกคน